เย่เลยวันนี้ใช่ไหมคะ โอ้น้องหมวยไม่เจอพี่ดอนใช่ไหมคะ พี่ไปทางบอกว่ากอดกอดนั่นผ่านการสร้างรายได้เรียบร้อยนะคะครูบินยังงมงมสาวๆอยู่ <laughs> บ่ไม่น้องซิลนะคะ สวัสดีค่ะน้องซิลนะคะ น้องหมวยบอกว่าสวัสดีกับคุณปลายทางนะคะ เมื่อวานไปบ่โดนเพราะว่าเป็นปวดหัวค่ะค่ะ เดี๋ยวมือนี้มาลุ้นว่าคุณครูบินสิได้ลบอีกบ่นะคะอ่าเปล่าก็บอกว่าน้องหมวย สวัสดีเช่นกันจ้านะคะอ่าป้าอันก็บอกว่าอ่าสวัสดีคุณปลายทางนะคะ น้องหมวยก็บอกว่าสวัสดีกับป้าอันสวัสดีค่ะคุณหมวยนะคะ สวัสดีค่ะคุณบินนะคะ พี่ทุมก็สวัสดีกับคุณสุพันธ์สวัสดีสุพันธ์โสภกุลนะคะอ่าน้องว่ากินแล้งค่ะ โอ้ถามพี่บินติค่ะอ่าพี่บินก็ตอนนี้นี่ยังโมโหค่ะ <laughs> แต่ว่ามีช่องค่ะอู้ของแซ่บน้องซิวซิวอยู่ใส่สิไปกินน้ำ <laughs> มากินปลาสมค่ะ มากินปลาสมนะคะโอ้ก็ได้นะคะอ่าแล้วแต่เฮาถนัดนะคะมื้อเช้ากะลุกมาออกกำลังกายนะคะ ได้สามมื้อแล้วค่ะ ได้สามมื้อแล้วนะคะ ออกกำลังกายอ่าเขาเอิ่นว่าปั้นดินแม่นบ่ค่ะ ปั้นดินเสร็จก็จะหว่านเลยหว่านข้างบนหว่านหว่านหว่านเข่าข้างบนไหมค่ะ โดยไม่ให้ข้าวจมลงไปข้างล่าง คือจะบอกเอฟเฟกที่ใช้จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะมาที่นี่หาว่าเจอนะคะอันเราจะใช้เอฟเฟกที่ที่คิดว่าเราดูก่อนแล้วนะคะพี่บัตรนะคะป้าจุกไปก่อนเรียบร้อยนะคะ พี่บัตรก็สวัสดีกับน้องหมวยนะคะนฤพัฒน์ก็พี่บัตรกันค่ะ <laughs> จ้ะอันคลิปยาวไลฟ์สดสองวันนี่ไลฟ์ติดต่อกันสองขอบพระคุณ เอ ไอ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไลล่าสวัสดีค่ะครูบีน <laughs> สวัสดีค่ะ ว่าอะไรก็ได้บาปจุกมาสร้างวาแท้แมนบ่น้อครับนะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่บาทนะคะ สวัสดีค่ะครูบีนนะคะ สวัสดีนะคะพี่บาทโอ้พอกันพี่ว่างเป็นระยะระยะนะคะ พี่พี่พี่ปลายทางว่างเป็นระยะระยะค่ะ สวัสดีค่ะพี่จุกนะคะ สวัสดีค่ะคือสิย้ายป้าจุกนี่ซื้อป้าซื้อๆได้ค่ะ แล้วยังสวยอยู่เลยได้ค่ะบ่แม่นบ่แม่นแล้วใส่คำว่าป้าจุกซื่อๆค่ะ อันไปฟังเพิ่นเว้ายามใดก็มีแต่แนวอยากหัว พี่ลุงรัตบอกว่าสวัสดีค่ะป้าอันกับน้องมิวนะคะ ป้าอันกับน้องมิวพี่ไปทางก็บอกว่าว่างเปล่าสวัสดีพี่ไม่ว่าง <laughs> ครูบินเด็กหญิงหมวยมารายงานตัวค่ะ พวนนะคะน้องหมวย <laughs> น้องน้องซิลบอกว่าสวัสดีค่ะเด็กหญิง เด็กหญิง สวัสดีค่ะทักทายทักทายทุกคนนะคะทุกคนทุกอ่า ทุกคนทุกพื้นที่นะคะกล้ามเนื้อนะคะมี แขนขาที่กระชับนะคะกสิบย้อนคอยไปไหนค่ะ อันนี้คือผลดีของการออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะอ่าปะพี่พ้น ไปเสริมสวยต่างประเทศครับนะไปไปใส่ค่ะส่งออกนอกเลยเตี๋ย <laughs> ขอบคุณค่ะนะคะป้าอันก็ทานข้าวหรือยัง อะไรก็ได้บายป้าจุกนฤพัฒน์ก็สวัสดีอะไรก็ได้บายป้าจุกน้องหมวยก็สวัสดีกับพี่ที่ตินันสวัสดีค่ะดีครับคุณคนสวยครับนะคะกับนฤพัฒน์นะคะกับเพื่อนพัฒน์นะคะ กันนาสีประมาณนั่นแหละค่ะสวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะนะคะ พี่บัตรก็สวัสดีคุณปลายทางนะคะคุณสุพันธ์ก็สวัสดีคุณยาย คุณยายปุ๋ยน้องสุพันธ์บอกว่าจ้าเอครับป้าจุ๊กครับผมนะคะพี่ทุมก็บอกก็บอกว่าสวัสดีก็อะไรก็ได้บายป้าจุ๊กนะคะป้าอ่านก็ตอนแรกบ่มีความคิดว่าสิขึ้นไลฟ์สดเลยค่ะไม่มีความคิดเลย แต่พอเห็นคนนั่นผ่านคนนี่ผ่านเอ้า สวัสดีกอดกอดค่ะนะคะน้องหมวยก็ได้เวลาลงแล้วจ้าใช่ค่ะน้องหมวยใช่ใช่พี่พี่ก็บ่อยากเกินค่ะพี่บ่อยากเกินคือคือกับเป็นบ้านเดียวกันกับพี่พี่บัตรเนาะแทบจะไม่ได้เห็นหน้ากันเลย <laughs> ค่ะติดภารกิจหลายอันหลายอย่างพี่บัตรกันในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ แต่พื้นเพเป็นคนบุรีรัมย์นะคะหัวใจงามหัวใจงามแท้ค่ะ <laughs> ว่างเปล่าสวัสดีครับ อตอบกับพี่บัตรนะคะ พี่บัตรก็สวัสดีกับคุณว่างเปล่านะคะว่างเปล่านะคะ คำคำต้องหามของเพิ่นล่ะค่ะมาที่นี่โดยความที่เขาบ่ฮู้เนาะน้องซิวซิวบอกว่าไหว้คุณไลล่าค่ะนะคะไหว้คุณไลล่านะคะนะคะตอนนี้มีเจ็ดดวงตานะคะขอบพระคุณหลายๆค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเมื่อวานคุณครูบินอ่าสู่แรง ขุดลึกเด้อครับนะ มือแรงขุดลึกเด้อครับนะ ขุดอีหยังน้อบัดทีนี้ เอาบอกกันเอาเด้อค่ะน้องหมวยก็อ่ามื้อนี้เพื่อนไม่ได้หลายหลายอ่าอ่าผู้ใดไลฟ์สดลางเทื่อคุณครูบินก็บ่มีโอกาสได้ไป กกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะนะคะน้องหมวยบอกว่าอ่าน้องพลนะคะคุณพลสวัสดีพี่พลที่รักของหมวยจุ๊บจุ๊บจุ๊บพวนนะคะมีการพวน สวัสดีค่ะนะคะมาคนแรกเลยเด้อค่ะนะคะ อันเพื่อสุขภาพเขาก็ต้องออกกำลังกายล่ะค่ะพี่เพราะว่าเขาอายุหลายนะคะและบอกขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะขอบพระคุณน้องหมวยขอบพระคุณยายปุ๋ยแฟนเพจไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนเลยกล้ามเนื้อนะคะมี แขนขาที่กระชับนะคะกสิบย้อนคอยไปไหนค่ะ อันนี้คือผลดีของการออกกำลังกายนะคะเนาะสุดยอดดีนะคะพี่หนิงนะคะตอนแรกไปหาพี่หนิงนี่ตอนแรกๆนี่แทบจะบ่มีเลยไปนั่งบอกกับเราอยู่สองคนมาช่วงนี้สำหรับคนที่เล่นเครือข่าย เฟซบุ๊กนะคะนะคะเมื่อนี้ก็ได้เวลาไลฟ์สดของคุณครูบินค่ะ ไลฟ์สดเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะบอกว่าให้ลดแป้ง กินผักเยอะๆบ่อยง่ายคือให้เฮาลดหุ่นล่ะค่ะ จังใดสิลดได้น้องหมวยแล้วก็ค่ะอู้ของแซ่บน้องซิวๆอยู่ใส่สิไปกินน้ำ <laughs> มากินปลาสมค่ะมากินปลาสมนะคะ พี่ทุมนะคะสวัสดีครับผมนะคะสวัสดีกับพี่ทุมนะคะ น้องซิวซิวนะคะก็บอกว่าสันมันดีเด้อสวัสดีทักทายนะคะขออยู่นี่ขออยู่นี่ <laughs> บอกบอกคุณลุงรัตน์นะคะขออยู่นี่นะบอกว่าสวัสดีกับป้าจุกนะคะอะไรก็ได้บายป้าจุกก็สวัสดีกับป้าอั้นนะคะป้าอั้นนะคะ ป้าอั้นก็บอกว่าสวัสดีทุกคนทุกท่านทุมก็สวัสดีกับสันสวนเดอร์นะคะสันสวนเดอร์นะคะ อัน พี่ตุ้มเหมือนไลฟ์สดสองวันโอ้ก็ได้นะคะอ่าแล้วแต่เฮาถนัดนะคะมื้อเช้ากะลุกมาออกกำลังกายนะคะได้สามมื้อแล้วค่ะได้สามมื้อแล้วนะคะ ออกกำลังกายก่อนเด้อนะคะเป็นจังไดเนาะคือได้ไปถือแตนตอด เงือดหลายไปหากินติคือจังไดไปว่าไปออกกำลังกายยังมื้อนี่ หรือว่าหัวกระตือน <laughs> สวัสดีกับน้องซิวซิว <laughs> โอ้ยเนาะ นะคะ อ่าน้องสันก็บอกว่าครูบีนนะคะสันสวนเดอร์ก็สวัสดีครับซิวซิวนะคะน้องซิวซิวนะคะ อ่าน้องว่างเปล่าบอกว่าสวัสดีพี่พี่บัตรก็บอกว่า ค้าแซมเขาจ้าโอ้ติค่ะพี่บัตรโอ้ติอันคุณโรงเรียนครูบินวาสีวานวันจันทร์ค่ะอ่าเด้อค่ะคุณไลล่าฟังบ่น้อนะคะน้องหวายเด้อค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็อยู่อำเภอบัวใหญ่เด้อค่ะครูบินอยู่อำเภอบัวใหญ่น้องซิวนะคะสวัสดีค่ะน้องซิวนะคะน้องหมวยบอกว่าสวัสดีกับคุณปลายทางนะคะเมื่อวานไปบ่โดนเพราะว่าเป็นปวดหัวค่ะโอ้เอฟเฟกต์ใหม่ค่ะเอฟเฟกต์ใหม่ปีมีรูปหัวใจว่าสิใส่แว่นตาดำล่ะคือสิจุยโพดนะคะ มีทั้งเอฟเฟกต์แว่นตาดำปันรอบสอง อ่าเพื่อนพัดก็สวัสดีกับคุณสุพันธ์โสภากุลค่ะนะคะแล้วก็สิว่านหมองที่ทีน้ำนะคะหมองที่ทีกับสิว่านนะ <laughs> ไลฟ์สดก็คงจะยืนยันตัวตนแค่สามสิบนาทีก็พอนะคะพากันกอดกันนะคะ พี่ไปทางบอกว่าแวะทักทายจ้านะคะ อาบอาบน้ำแล้วกอดได้เด้อค่ะ แต่ว่าท่านได้อาบกับกอดไกลๆเนี่ยก็ได้ค่ะ แต่ว่าปลาปลาส้มนี่ก็หากินยากนะคะอยู่อำเภอบัวใหญ่บ่ค่อยมีคนเห็ดกิน ถึงทำกินก็ไม่อร่อยนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ผอมนะคะ แต่อย่างน้อยนะคะ แต่อย่างน้อยอก็ทำให้เราสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีก็จ้าน้องซิวซิวปกตินะไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นี้นะคะอ่าแต่เอฟเฟกต์ที่เคยใช้เทิงหัวนั้น <laughs> แม่นจะอยู่อ่าอ่านราธิวาสนะคะนราธิวาสนะคะ อยู่เป็นคนภาคใต้ค่ะ น้องหมวยบอกว่าสวัสดีกับพี่สุทินทองออกกำลังกายได้เด้อค่ะ ทุกทุกคนจะต้องทำเองนะคะ ทุกคนจะต้องทำเอง เป็นไวทองอ่าน้องน้องสุพรรณบอกว่าน้องหมวยสะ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 สวัสดีครับพี่หมวยคนสวยสวยสวยเดอ่าว่างเปล่าบอกว่าสวัสดีค่ะ พี่ไปทางนะคะ พี่ทุมบอกก็บอกว่าสวัสดีค่ะ คุณสันค่ะนะคะน้องเบ้า